แอนละบ่แอน มาทุกคน นี่สุกๆ พอดี ได้ข่าวว่ารวยเลิกยาบ่ติ ไปแบบนี้เด้ เอาเงินไปแลกเขามากินลองเบิ่งว่าติ โอ้ บ่ได้ บ่ได้หั่นติ โอ้ ทุกคน อื้อหือ เป็นบ่แอนติ
ของก็ขายอยู่ว่าทรงนี้มันเปลือกหนา เปลือกหนา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ บอกก็รู้สิ บ่เหรอ โอ้ เหรอ
หลายว่าซั่น ทุเรียน
เหรอ หลายอยู่บ่เหรอ มาทุกคนเบิ่งกันนี่ว่าน้อยหรือหลายติ
บ่มีให้เลือก
บ่ บ่มีให้เลือกบ่เหรอ
เปลือกหนา
หาบ่ ไปลองดู เห็นแล้วบ่เอ๊ะ ติใส่
น้ำตู้เปลือกมันหนา
บ่ บอกแล้ว โอ้ นี่ทุกคนนี่ คันบ่เอามาบ่ได้สิแตกเด็กทุกคน มาเบิ่งกันทุกคน แซ่บๆ นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งสิเห็นบ่ แอนละบ่แอนทุกคนเบิ่ง อื้อหือ เบิ่ง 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 เบิ่งทุกคน อื้อหือ แอนละบ่แอน อื้อหือ อื้อหือ ได้บ่ได้หั่น โอ้ มีอยู่นี่บ่ อื้อหือ คนนี่ นี่ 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 ของแท้ทุกคน ดำลงก็ดำลอย ทุกคน แซ่บๆ ทุกคน โอ้ ขนาดบ่เฮ้ย เอ้า นี่เด้ มีเข้าปากกองไฟพอดีเลย ดูจะมาบ่ มาลองดู ไม่บ่ ไม่บ่ อื้อหือ พอบ่ฮะ ปิดเลยบ่ฮะ